มาแล้วค่ะ มาวันนี้มีแบ่งนะคะ วันนี้แบ่ง ยี่สิบห้า ชุดเหมือนเดิม หลายๆท่านนะคะ จากคลิปที่แล้วไม่ได้ไม้นะคะ โทรมาแล้วไม่ได้ไม้พรรณภาก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาแบ่งเพิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคนรักบอนสี พรรณภาต้องกราบขอโทษจริงๆนะคะ รอบคลิปที่แล้วนะคะ ก็ไม้ไม่เพียงพอพรรณภาจัดให้ ยี่สิบ ชุด แล้วก็มีชุดเสริมให้แล้วนะคะ แต่ว่าหลายๆท่านที่โทรมาทีหลังนะคะ ไม่ได้นะ พรรณภาก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ วันนี้นะคะมาจัดเพิ่มให้ตามที่เห็นเลยนะคะ สี่ต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมค่ะ ค่าส่งเหมาๆนะคะ หกสิบบาท จะกี่ชุดก็ หกสิบ นะคะ แล้วก็ปลายทาง แปดสิบบาทนะคะ ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ด้วยแล้วกันนะคะ แต่ว่าไม้ที่จัดส่งที่คลิปที่แล้วพรรณภาจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านอาจจะไม่ได้เลขพัสดุหรืออะไร พรรณภาจัดส่งให้ครบแล้วนะคะ ถ้าติดขัดมีปัญหาอะไรสามารถโทรแจ้งกันได้นะคะ บอกได้นะคะ ก็เสียหายหรืออะไรพรรณภาก็ยินดีเคลมให้นะคะ เดี๋ยวมาแบ่งกันเลยนะคะ ค่ะ มาชมกันเลยเนาะ ชุดที่หนึ่งเขาบอกว่าไม้ราคาถูกๆนะคะ อาจจะไม่สวยก็ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปนะคะ ไม้สวยแล้วก็ราคาถูกมีอยู่จริงนะคะ นี่ ชุดที่หนึ่งนะคะ จะมีอะไร มีประสานกาย มีลักเอยนะคะ แล้วก็เป็นลูกไม้ใบหอกชมพู นาราทัศน์นะคะ อ่า เป็นบอนเก่านะคะ โบราณที่สวยงามอีกหนึ่งต้นนะคะ ไม้เล่นกระดูกนะ อ่ะ ชุดที่สองนะคะ เหมือนกันค่ะ ประสานกายนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็นาราทัศน์ค่ะ หนึ่งต้น นางมณีวาสนานะคะ นี่สวยไหม นางมณีวาสนาต้นโตๆนะคะ แล้วก็เป็นนางรากสดที่ไม่ป้ายเนาะ อ่ะ โอเค ชุดที่สอง ชุดที่สามค่ะ จะเป็นหนุมานประสานกาย นางมณีวาสนาเหมือนกันนะคะ ชุดนี้จะเหมือนกันเลย นางมณีวาสนาสวยๆ แล้วก็เป็น นางรากสดไม่ป้ายนะคะ แล้วก็เป็นนาราทัศน์ค่ะ ชุดที่สี่นะคะ จะเป็น หนุมานประสานกายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เป็นนาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์ หลวงพ่อพูนค่ะ หลวงพ่อพูน แล้วก็จะมีจรกานะคะ ใครที่ตามหาเนาะ จรกาเป็นไม้โบราณนะคะ สาย dark นะ ใครที่ชอบสาย dark ค่ะ ตอนนี้เริ่มโตแล้วพรรณภาเอาออกมาแบ่งแล้วนะคะ จรกา เอามาถึงก็จัดชุดให้เลยค่ะ ค่ะ ต่อชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้าเป็นหนุมานประสานกายนะ นี่ประสานกายนาราทัศน์นะคะอ่ะสวยนะ แล้วก็ชินบัญชรนะคะ ชินบัญชร ต้นนี้น้องเป็นอ่า วังทองนะคะ วังทองอ่านี่วังทองกำลังเริ่มโตนะคะอ่ะ ชุดที่ห้า ค่ะชุดที่หกชุดที่หกจะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนพรรณภาสวยนะเนี่ยเป็นทรงใบสีนี้ เป็นทรงใบหยักแบบนี้นะคะ หลวงพ่อพูนแล้วและแล้วก็หลวงปู่หินนะคะ แล้วก็เป็นมู่หลานค่ะ ต้นนี้น้องเป็นจรกานะคะ จรกา ก็เดี๋ยวพรรณภาก็จะทำก็จะมีไม้ออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมาจัดชุดแบ่งบ้างนะคะอ่ะชุดที่เจ็ดจะเป็นมู่หลานค่ะ หลวงปู่หินเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เขาจะเป็นชมพูแล้วก็เป็นถ้วยกลมๆนะคะ แล้วต้นนี้น้องจะเป็นโวคาโนนะคะโวคาโน แล้วก็ลูกไม้ชมพูค่ะ ต้นนี้ลูกไม้ชมพูนะคะ ชุดที่แปดค่ะ ชุดที่แปดน้องเป็นฟูจิหนึ่งต้น จรกาหนึ่งต้น หลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนนะหนึ่งต้น แล้วก็ชินบัญชรค่ะ ชินบัญชรก็มีแบ่งนะคะ ชินบัญชรก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ ชุดที่เก้าค่ะ เป็นหลวงปู่หิน วังทองนะคะ วังทองแล้วก็ อัปสรสวรรค์ แล้วก็หลวงพ่อพูนค่ะ ชุดที่สิบจะเป็นนาราทัศน์นะคะ แล้วก็วังทอง รักเอยสวยมากต้นนี้ แล้วก็อัปสรสวรรค์นะคะ ชุดที่สิบ ชุดที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดจะเป็น พรพระศิวะค่ะ พรพระศิวะ อัปสรสวรรค์นะคะ เศรษฐีปีชวด แล้วก็หลวงพ่อพูนนะคะ ชุดที่สิบสองหลวงพ่อพูนน้องต้นโตแล้วนะคะ อันนี้ไม่เล็กแล้วนะ หลวงพ่อพูน แล้วก็เศรษฐีปีชวดนะคะ แล้วก็ ธาตุบางแก้ว พรพระศิวะนะคะ ชุดที่สิบสามก็จะเป็นหลวงพ่อพูนค่ะ หลวงพ่อพูนหนึ่งต้น นางมณีวาสนา นางมณีก็สวยนะคะ เป็นไม้ที่แบบต้นไม่โตนะคะ นางมณีวาสนาเนาะ ก้านไม่ได้ยาว พรพระศิวะ แล้วก็จะเป็น หนุมานประสานกายต้นนี้ป้ายเยอะนะคะ ป้ายเขียว ชุดที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่จะเป็นวังทอง วังทองหนึ่งต้นนะคะ หลวงพ่อพูนสวยๆเลยนี่ กัดแล้วนะคะ กัดชมพูแล้วหนึ่งต้น แล้วก็หนุมานประสานกาย อ่า อะไรนะ อ่า ซับพนม <laughs> นึกชื่ออยู่นะคะ ซับพนม ชุดที่สิบห้านะคะ จะเป็นชินบัญชร อัปสรสวรรค์ วังทอง แล้วก็จะเป็น มณีนพรัตน์นะคะหนึ่งต้นน้องด่างนะแต่ว่าน้องหลุดไปนะคะหลุดไป ชุดที่สิบหก สิบหกอะไรจะเป็น ดารานพรัตน์แผงนะคะแผงป้ายเปิดๆอย่างนี้เอาไปลุ้นเอานะคะ อ่าเอาไปลุ้นเอาแผงป้ายเปิดนะคะแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วต้นโตๆเลยธาตุบางแก้ว ประสานกายนะคะป้ายอยู่นะเนี่ยประสานกายแล้วก็จะเป็นแดงโซดานะคะต้นนี้น้องเป็นแดงโซดาอ๋อขอโทษทีค่ะมะนาวโซดา ถัดมาชุดที่สิบเจ็ดนะคะมณีล้อมเพชรอ่ะมณีล้อมเพชรหน้าประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะน้องด่างอยู่ หน้าประมาณนี้ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว อ่า อะไรนะเดี๋ยวนะ นางรากสดนะคะไม่ป้ายแล้วก็จะเป็น หนุมานประสานกายค่ะ ชุดที่สิบแปดชุดที่สิบแปดเป็นเทพหลงฤดูนะคะเทพหลงฤดูหนึ่งต้น พรพระศิวะหนึ่งต้นพรพุทธะหนึ่งต้นแล้วก็ หนุมานประสานกายหนึ่งต้นนะคะ ชุดที่สิบเก้า สิบเก้าจะเป็นเทพหลงฤดูหนึ่งต้นวังทองหนึ่งต้นค่ะ ประสานกายแล้วก็พรพุทธะนะคะชุดที่สิบเก้าชุดที่ยี่สิบก็จะเป็นพรพุทธะหนึ่งต้นหนุมานประสานกายนะคะ ภูหินล่องกาเทพหลงฤดูค่ะ ชุดที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจะเป็นชินบัญชรนะคะไม้โบราณไม้สวยนะชินบัญชรเขาก็กัดสีมานี้สีแบบอมตะมากนะคะแล้วก็หลวงพ่อพูนค่ะ แล้วก็จะมี ประสานกายมีมะนาวโซดานะคะชุดที่ยี่สิบสองก็จะเป็น นางรากสดไม่ป้ายแดงๆอย่างนี้นะคะเอาไปเลี้ยงสวยอยู่นะเนี่ยค่ะน้องก็จะเป็นสีแดงล้วนเลยค่ะแล้วก็จะเป็นหนุมานประสานกาย ต้นนี้น้องจะเป็นพรรัตนะนะคะต้นนี้น้องเป็นพรรัตนะนะด่างสวยเลยแล้วก็เป็นจรกาค่ะ จรกา ชุดที่ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามจะเป็น ต้นนี้น้องเป็นเพชรกลางบ้านนะคะอ้าวเนี่ยพรรณภาเอามาแบ่งยังยัง เพิ่งปลูกไปนะคะเพิ่งปลูกไปแล้วก็เริ่มเริ่มจะโตแล้วนะคะเพชรกลางบ้านแล้วก็ พรพุทธะหลวงปู่แหวนนะคะอ่ามะนาวโซดาค่ะ ชุดที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อพูนอ่า พรพุทธะหลวงปู่แหวนนะคะมณีล้อมเพชรหน้าประมาณนี้อ่ะ ชุดที่ยี่สิบห้ ยี่สิบห้า เป็น เป็น ดารานพรัตน์แผงนะคะ น่าจะออกชมพูนะ น่าจะออกชมพูแล้วก็หนุมานประสานกาย ต้นนี้น้องจะเป็นพรรัตนะนะคะ พรรัตนะ แล้วก็จะเป็นลูกไม้หนึ่งต้นนะคะ นี่คือชุดที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ก็ทั้งหมดนะคะ มี ยี่สิบห้า ชุดเนาะ วันนี้สำหรับท่านที่โทรมาช้ารอบที่แล้วไม่ได้นะคะ ก็มาจัดชุดนี้วันนี้รอบนี้นะคะสำหรับช่องทางนะคะที่ติดต่อได้ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า นะคะ แปดแปดสองสองเจ็ดสี่ห้า นะคะ แอดมาได้เลยหรือว่าจะไปทาง เฟซบุ๊กพรรณภาสารธรรมก็ได้นะคะ สามารถแอดเข้ามา คุณพ่อคุณแม่ไม่เล่นไลน์ไม่เล่นเฟซนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่หน้าจอนะคะ ขึ้นเลย ศูนย์แปดเก้า แปดแปดสองสอง เจ็ดสี่ห้า รอบจัดส่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คให้รอบจัดส่งไม่เกินวันพฤหัสนะคะ ก็จะทยอยส่งวันพุธวันพฤหัสนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนไม้พรรณภามาตลอดนะ ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ